คุณพระช่วยครับผมอ้าวช่วงนี้ฉ่อยหน้าม่าน
ครับผมสามน้าของเราพร้อมแล้วนะฮะ
ครับ
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในยุคสมัยนี้เลยพี่คือเรื่องของช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งทางออนไลน์เนี่ย
โอ้นะที่เขาเรียกกัน CF อะไรนะ
แต่มีสิ่งหนึ่งนะครับผมอยากจะบอกทุกท่านเลยฮะ
อืม
เวลาเขาส่งของมาให้แล้วคุณเอาของออกเนี่ย
อืม
แล้วคุณเอากล่องเนี่ย ทิ้งถังขยะ
อือฮึ
ไม่ได้นะครับ
สกปรก
ไม่ใช่ก่อนจะทิ้งถังขยะเนี่ย
เปิดขวาก่อน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ยัง
ใบจ่าหน้าซองอ่ะ
ที่อยู่ อืม
ควรแกะออก
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะมันเอาที่อยู่เราเนี่ยของเนี่ยส่งมาอีกโดยที่เราไม่ได้สั่ง
แล้วเก็บตังค์
แล้วมาเก็บเงินปลายทางอย่าลืมครับเอาชื่ออยู่เราออกก่อน อันตราย
นะหรือไม่ก็ต้องทำลายทิ้งเดี๋ยวนี้ก็มีแบบปากกาที่มันสามารถลบที่อยู่ได้อย่างเงี้ยก็ดี นะแต่ว่าไม่รู้ว่าสามน้าเขาจะช็อปกันแบบไหนเนี่ย
ครับ ไม่รู้เหมือนกันนะพร้อมแล้วครับผมฮะ
ครับ
ช้อปปิ้งออนไลน์
ฉ่อยหน้าม่าน ตอนช้อปปิ้งออนไลน์
เอ้ย ยายโยงผู้ก็ชรา บางคนเรียกว่า สูงวัย ที่ตอนเด็กเด็กนี่ฉันก็สูงช้าแต่พอแก่ตัวมาสูงไวไว แต่จิตใจยังวัยรุ่น มันว้าวุ่นนะก็ไม่หาย เรื่องโซเชียลนี่ตัวแม่ ไม่ได้ทำแค่ส่งดอกไม้ ทั้งไอโฟนทั้งแท็บเล็ตเอาไว้เปิดเน็ตท่องออนไลน์ ท่องออนไลน์ วันนี้สุดเซ็ง เครื่องดันเจ๊งเซ็งเลยยายฮะ
ได้ยินว่ามือถือ
เออ
พังอีกแล้วหรือครับคุณนาย
ใช่ไง
โอ้ยแค่ซื้อมาเพิ่ง15 ปี ดูแลไม่ดีมันก็เลยพังง่าย
แกรีบรีบซื้ออย่าโยเย
เหรอ
แม่จะดูยี่เกทางออนไลน์
โอ้ย มันใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนเลย
ใช้ได้ยังไงมันเจ๊งไปแล้ว
งั้นยอมแพ้แล้วคุณแม่จ๋าเก็บเงินก่อนหนาแล้วค่อยหาซื้อใหม่
อ๋อ รอเก็บเงิน
จ้า
รอให้มีเงินก่อน
จ้า
ได้ มียัง
ยังไม่ได้ไปสมัครงานทำงานเลยจะเอาเงินไหนแล้วแม่
ร้อนเนี่ยใจร้อนไว้
เอางั้นยอมแพ้แล้วคุณแม่จ๋าเดี๋ยวจะไปหาซื้อมาใหม่
ดีมากลูกรักขอให้เจริญ
ฮะ รีบซื้อให้เสร็จสับ
เอา
รีบไปรีบกลับ นะครับคุณนายไป
โอ้ยเชยเป็นบาโอ้ยจะฝ่ารถราไปทำไม
โอ้ยอะไร ไหมอ่ะ ก็จะไปซื้อโทรศัพท์
เสียเวลาจะบ้าหรือเดี๋ยวนี้เขาสั่งซื้อทางออนไลน์
ว้าว อุบัติคุณพระช่วย
โอ้
แม่สั่งเป็นด้วยหรืออย่างไรฮะ
ยไอเรื่องสั่งนั้นมันไม่ยากแต่ไอที่ลำบากคือหาตั้งใจ
อ๋อ
ยุคนี้เวลามันเป็นเงินเป็นทองก็จึงซื้อของทางออนไลน์ ทั้งเสื้อผ้าทั้งอาหารเขาวิ่งส่งถึงบ้านวิ่งกันขวักไขว่
ทันสมัยไปด้วย
แต่สั่งอาหารไม่แนะนำแม่ลองทำแล้วโอ้ไม่ไหว
ทำไมอ่ะ มันยังไงอ่ะ
คิดค่าส่งตั้ง 3,000 รอ3 วันถึงจะกินได้
แม่สั่งอะไรช่วยบอกหน่อย
สั่งข้าวซอยมาจากเชียงใหม่
อ๋อ โห
อะไรพวกเนี้ย เนี่ยเอาสั่งเลย
เอารุ่นนี้แล้วกันเดี๋ยว
เฮ้ย
นี่
เอาแบบทนๆนะ
เอารุ่นนี้ก็แล้วกัน option ดีความเร็ว 10G ถ่ายรูปได้
มันต้องอย่างนี้
แถมใช้งานนานเต็มที่เขาว่าเครื่องรุ่นนี้แบตก้อนใหญ่
อย่างนั้นเลย่
นี
รีบสั่งเลยลูกรัก <coughs> วัยรุ่นน้ำหมากมันร้อนใจ
<laughs>
ส่งแบบเร็วจีถึงจะแพงกว่านี้ ยอมจ่ายจะได้ไม่ต้องเติมไม่
สั่งดู
ไรเดอร์มาแล้วจ้าผมเอาสินค้าก็มาส่งให้
โอ้ วาย
ส่งเร็วแบบ very ถึงภายในสี่ลมหายใจ
โอ้
โอ้ย
ไปจริงๆ ขอบคุณนะ
รุ่นใหม่นะ
ลูกแม
รุ่นใหม่เลยแบ่ตก้อนใหญ่แบตทน
ถ่ายรูปได้
มีกล้องถ่ายรูปในตัว ไม่ต้องห่วง <laughs> เป็นไง
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนไอ้ทิศ
ฮะ ทำไม
เข้าใจผิดไปหรือไม่
ผิดตรงไหนอ่ะ
สั่งโทรศัพท์
อ้าวก็นี่ไงครับโทรศัพท์ยายแถม ด้วยกล้องอีกหนึ่งตัวถ่ายรูปได้ชัวร์รับรองได้
โอ้
<coughs> นี่แบตนะก็โคตรทนเป็นแบตรถยนต์เลยนะยาย
โอ้
ชาร์จทีเดียวใช้ได้เดือนครึ่งนานจนน่าทึ่งเลยจะบอกให้
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยวมันยังไงมันตรงปกไหมเนี่ย
ทำไมจะไม่ตรงอ่ะสั่งแบบไหนสั่งโทรศัพท์มีกล้องถ่ายรูปมีแบตทนนี่ไงตรงปก
เท่าไหร่
25,000 ต้องจ่ายเลยนะต้องจ่ายเลยนะไม่จ่ายโทรฮัลโหลครับ
เดี๋ยว
ฮัลโหล เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เดี๋ยว
กดวาง
เดี๋ยว
นี่ มีตังค์มั้ยนะอย่าหลอกนะ
เดี๋ยวของเท่าไหร่ของเท่าไหร่
25,000
ตังค์นะ30,000
ตังค์ในกระเป๋า30,000ครับ ขอบคุณอีก 5,000 เป็นทิปขอบคุณมากครับ ใช้ให้สบาย
เฮ้ย เอาทำอะไรยังไม่ศึกษา สุดท้ายปัญหาเกิดจนได้
เสียเงินแล้วยังเสียโง่ โถโถโถชีวิตยาย
เอชาเอชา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 
น้อยแม่
โอ้ นะ
เกิดขึ้นเยอะอย่างเงี้ย
ต้องระวังนะครับผมนะแล้วก็จะมาเสียใจภายหลังเขาบอกที่ทั้งที่ก็คือพยายามดูหนึ่งก็คือเขาไปดูว่าเขามีรีวิวไหม คนติดตามช่องเนี้ยมันน่าเชื่อถือไหมนะฮะอ้าวระวังกันด้วยแล้วกัน
ครับผม
นะครับชอบกันดีๆแล้วก็ดูเรื่องของความปลอดภัยไว้ด้วย
ครับผู้สักครู่แล้วกลับมาครับคุณพระช่วย